ที่เมืองไหโขมณฑลไหหนาน จัดพิธีเปิดแพลตฟอร์มบริการทางข้อมูลข่าวสารและการประยุกต์ใช้ทางการสำรวจระยะไกลแห่งชาติจีน รวมทั้งศูนย์ความร่วมมือนานาชาติด้านข้อมูลข่าวสารและการประยุกต์ใช้ดาวเทียมแห่งสำนักงานการบินอวกาศแห่งชาติจีน โดยจะเสริมศักยภาพการประยุกต์ใช้การสำรวจระยะไกลในภาพรวมของจีน ด้วยการสร้างสรรค์ระบบบริการการแบ่งปันทรัพยากรและการประยุกต์ใช้การสำรวจระยะไกลแบบรวมศูนย์ระดับชาติ ผลักดันการร่วมกันสร้างสรรค์ใช้ประโยชน์และแบ่งปันข้อมูลข่าวสารให้พัฒนายิ่งขึ้น แพลตฟอร์มจะเปิดช่องทางสำหรับการแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร สร้างสรรค์โครงสร้างพื้นฐานของการเชื่อมต่อทรัพยากรและการประยุกต์ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารการประยุกต์ใช้ทรัพยากรการบินอวกาศโดยรวมและการรับมือกรณีฉุกเฉิน การบรรเทาภัยพิบัติและการกู้ภัยอย่างมีระบบ ส่งเสริมให้การประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มแบบข้ามเขต ข้ามหน่วยงาน และข้ามภูมิภาค ให้พัฒนาด้วยคุณภาพสูง